สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง นะครับวันนี้ก็เป็น วันที่1เมษาพี่น้องของเดือนเป็นมื้อแรกของเดือนเมษาพี่น้อง2568พี่น้องนะครับเนาะเป็นวันอังคารพี่น้องมื้ออื่นวันพุธคือวันพุธที่2พี่น้อง นะครับวันพุธที่2พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของลาวพัฒนาเด้อ นะพี่น้องเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยก็คงสิทราบกันดีแล้วพี่น้องสำหรับ แนวทาง แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับแต่ สำนักแต่อาจารย์พี่น้อง มีเขามีหลุดคือว่านะพี่น้องนะเขาบ้างหลุดบ้างพี่น้องนะครับ เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับ สำหรับเจ๊อ้อยปูท่วงกับผู้เฮ็ดให้ผิดหวังดอกพี่น้อง นะครับไม่ทำให้ผิดหวัง แตกกับแตกแน่พี่น้องไม่ต้องกลับ สำหรับรัฐบาลไทยคงเจ๊อ้อยก็เป็นงวดที่3ติดกันมาแล้วพี่น้อง นะครับติดกันมาแล้วนะครับปูท่องก็เป็นงวดที่3ติดกันมานะครับ วันที่2เดี๋ยวไปติดตามแนวทางแต่ละสำนักกันพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อนพี่น้อง วันที่เนาะ วันที่2เด้อพี่น้องเด้อ วันที่2เมษายน68นะครับเมษายน68พี่น้อง ลาวพัฒนา มักกะจัดพี่น้องกัดกะพานเด้อ นะครับว่าจะอูจักว่าสีหยังมาสู่เลยพี่น้องเอ้ยเล่าก็ได้ นะครับ เขาก็พัฒนาอีดีเล่าก็ได้พี่น้องเอ้ยวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องพ่อใจดีนะ อันนี้สูตรใหม่เลยพี่น้องสูตรใหม่นะครับลองดูก่อน นะครับผู้ใดบ่มักกะอย่าฝ่าวเด้อ นะครับลองสูตรใหม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นสูตรใหม่เด้อ นะครับลองเบิ่งพี่น้องถ้าบ่เป็นท่าก็ต้องปรับปรุงสูตรกันมาสู่กับเขาเพราะว่าเขาก็บ่ธรรมดาคือกันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งการจับคู่พี่น้องนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงขีดเส้นใต้ใส่สีตีไข่ก่อน สูตรใหม่พ่อใจดีเด้อ อันนี้คือสูตรใหม่ได้พี่น้อง สูตรใหม่ได้เด้อ นะครับอันนี้สูตรใหม่อยู่กับพี่กับน้องที่ตัดสินใจเด้อ นะครับสูตรใหม่ นะครับ ปรับปรุงสูตรพี่น้อง ปรับปรุงสู่กับแนวทางกับลาวพัฒนาพี่น้องเอ้ย บ่ใช่มันง่ายๆที่ลาวพัฒนาก็ได้พี่น้อง นะครับยากเติบอยู่เลย นะครับ 0อันนี้สูตรใหม่ สูตรแรกเริ่มแรกเลยพี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้องมักกะจัด ขัดกระพานพี่น้องนะครับเนาะ บ่ต้องไปเสียเวลา พี่น้องนะครับอันนี้ลองสูตรใหม่เด้อ อย่าฝ้าวเตือนพี่น้องนะครับถ้าบ่มั่นใจ นะครับพอจะดีลองสูตรก่อนพี่น้อง มีเขาแต่วิ่งอ่ะพี่น้องจับคู่ว่าเขาเลยอ่ะ มันบ่ไหวอ่ะพี่น้องมันก็ต้องปรับปรุงสูตรขึ้นมาสู้กันกับเขาพี่น้อง นะครับ ก็สั่นบ่ได้เรื่องเลยพี่น้อง มันต้องทันเกมทันเวลากับเขาพี่น้อง นะครับ สมาชิก FC พอจะดีใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆได้ให้เขาปรับปรุงสูตรขึ้นมาสู่กับเขาพี่น้องบ่ต้องห่วง นะครับ ดีมากดีแน่นอนพี่น้องปรับปรุงสูตรอีกบ่ดน นะครับอันนี้สูตรใหม่เริ่มแรกพี่น้อง เริ่มแรกสูตรใหม่ใช้ไล่บ่ใช้ไล่พี่น้องเป็นคนตัดสินใจนะครับ 1 2นี่คือการปรับสูตรลองเบิ่ง3 1 5อันนี้คือการปรับสูตรได้พี่น้องนะปรับสูตรลองเบิ่งให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันนะครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง ถ้าไม่มั่นใจ อย่าพึ่งเลยพี่น้องเด้อถ้าผมมั่นใจอย่าพึ่งเด้อ นะครับอันนี้คือการปรับสูตรของพ่อใจดีอยู่เด้อ นะครับปรับสูตรอยู่เด้อพี่น้อง นะครับ วันพุธที่2เมษายนพี่น้องนะครับ68ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง วิ่งบนล่าง0กับ1พี่น้องอันนี้สูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สูตรใหม่ลองสูตรพี่น้องนะครับเนาะ วิ่งบนล่าง0กับ1พี่น้อง นะครับ จับคู่พี่น้อง01 02 03 05 12 13 15 18พี่น้อง นี่คือการลองสูตรเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีให้กำลังใจพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ 2 ทุ่มครึ่งของวันพุธที่2เจอกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ